ในช่วง 7 วันที่ผ่านมาในโซเชียลมีเดียมันมี movement ที่น่าสนใจอยู่หนึ่ง movement เป็น movement ที่ว่ากันด้วยเรื่องปฏิบัติการลากไส้ ลากไส้ใคร
อืม
ลากไส้บอสที่มีชื่อย่อๆว่า P
บอสพี
บอส
พี่
P โอเคปีเตอร์ก็ได้ปีเตอร์ก็ได้โอเค P ก็ปีเตอร์ก็ได้อะไรก็ได้
อืม ค่ะ ปีเตอร์ก็ได้ อืม อืม
และขณะเดียวกันในโซเชียลมีเดียในช่วง 7 วันที่ผ่านมา เขาก็ลากไส้บริษัทที่มีชื่อย่อๆว่า T
ค่ะ
Thailand ก็ได้
อืม
Thailand ก็ได้
อืมโทนี่ก็ได้
โทนี่ก็ได้
อืม
โอเค
แต่ไม่ใช่วุฒซ้ำนะอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โทนี่วุฒซัมมันคน แต่เราหมายถึงบริษัทที่
บริษัททีนะกับแฉบอสที่ชื่อพี
โอเค
อืม
ขออนุญาตใช้อักษรย่อ แต่ทุกอักษรย่อมันมีที่มา มาจากไหนมาอย่างไรย่อจากอะไรคิดกันเอาเอง เข้าไปในโซเชียลมีเดียเดือดพล่านเลย
เดี๋ยวก็เห็นเอง
เดือดพล่านจริงๆเดือดพล่านจริงๆ
ใช่ค่ะ
มีการเอารูป บอสพีผู้ก่อตั้งบริษัท ที
อืม
ที่ถ่ายคู่กับซุปเปอร์คาร์
รถหรูรถหรู
คันสวย
ค่ะ
มาโพสต์มาขึงพืชมาแขวนในโซเชียลมีเดียให้ได้เห็นให้ได้ทัวร์ลงกันอย่างถูกๆคนด้วย
อืม
โอเค
ภาพนี้มันสร้างความเจ็บปวดให้คนจำนวนไม่น้อยนะใช้คำนี้ดีกว่า
เอางี้ดีกว่า
สร้างความเจ็บปวดให้คนจำนวนไม่น้อยเลยอ่ะ
บริษัทที
อืม
ก็สร้างความเจ็บปวดให้กับประชาชนมากมายไก่กองทีเดียว
หลายปีแล้วด้วย
ขณะเดียวกันบอสพีเจ้าของบริษัท ที ย่อม ต้องถูกจับไปแขวนในโซเชียลมีเดียอันนี้มันต่อเนื่องกันไป
แน่นอน
โอเค
ค่ะ
เอาละครับ คราวนี้
ไปดูกันต่อ
ในโซเชียลมีเดีย
โหยเขาขุดคุยเก่งอ่ะพี่ดนัย
เขาขุดกันอย่างไร อธิบายกันสั้นๆนิดหนึ่ง
ค่ะที่มาที่ไป
บริษัทที
อืม
ทีไหนทีอะไรคิดกันเอาเอง ต่อจิ๊กซอว์กันเอาเองเข้าไปในโซเชียลมีเดียไปเดี๋ยวก็เจอ
ไปหาเองไม่ยากไม่ยาก
นะครับ
อืม
บริษัททีเนี่ย เป็นบริษัทขายของออนไลน์
ค่ะ
ที่เขาโม้ว่าเขาอันดับต้นๆของประเทศไทย
สร้างยอดขาย ใช่ค่ะ
เป็นบริษัทขายของออนไลน์ระดับต้นๆของประเทศไทย
ใช่ค่ะแสดงว่าสร้างเงินมหาศาลนะแต่ละปีอันดับต้นๆแบบเนี้ย
ยอดขายปีละ 2-3 พันล้านอ่ะ
อืมก็นี่ไงถึงบอกอันดับต้นๆไงอืม
อันดับต้นๆคือเรื่องของเรื่องนะบริษัทที
ค่ะ
เป็นบริษัทขายของออนไลน์ ที่เขาอ้างว่าเขาอันดับต้นๆของประเทศไทยเพราะยอดขายเขาแตะปีละ 2-3 พันล้านโอเครับทราบกันตามนี้
ค่ะ
ขณะเดียวกัน บอสพี ผู้ก่อตั้งบริษัทที ก็ อยู่ในแวดวง ธุรกิจที่เขาเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ขายของออนไลน์แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องของเครือข่ายอ่ะ อืม
ธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
จะเรียกมันว่าธุรกิจขายตรงก็ได้
อืมก็แบบนั้นแหละ
แต่เป็นขายตรงที่กระทำบนออนไลน์
ใช่แล้วก็มีเครือข่ายอะไรต่างๆธรรมดา
ดังนั้น จึงเรียกว่าขายของออนไลน์ก็แล้วกัน
ค่ะ
โอเค บอส P เนี่ยเขาโตมาจากธุรกิจเครือข่าย เริ่มจากการเป็นพนักงานบริษัทขายของ ขายตรงบนออนไลน์อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ
อืม
นะครับของบริษัทต่างชาติด้วยนะ
ค่ะ
บอส P สมัยที่อยู่กับ บริษัทขายของ ต่างชาตินั่นนะครับ
เออ
เขาก็ถีบตัวเองจากพนักงานธรรมดาจากพนักงานเครือข่ายธรรมดาขึ้นมาเป็นระดับแม่ขายคนหนึ่ง
เออระดับ top ต้นๆแสดงว่าต้องมีเครือข่ายเยอะ
โอเค ทีนี้บอส
ลูกข่ายเยอะ
P เมื่อยกระดับขึ้นมาเป็นแม่ข่าย ก็มีกลุ่ม มีเครือข่ายย่อยๆของตัวเองใช่ไหมล่ะ
แน่นอนค่ะขึ้นมาระดับ
เขาตั้งชื่อกลุ่มเขาตั้งชื่อเครือข่ายของเขาว่า
top ได้
T
อ๋อกลุ่มที
T
กลุ่มที
เป็นที่มาของบริษัท T
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมนั้น ชื่อบริษัท T มันมาจากเครือข่าย T
อืม
หรือกลุ่ม T
ค่ะ
มันเป็นเครือข่ายย่อยๆหรือกลุ่มย่อยๆภายใต้เครือข่ายใหญ่
ค่ะ
ภายใต้กลุ่มใหญ่ๆ
ก็มีเครือข่ายลูกข่ายเยอะแยะนั่นแหละเหมือนขายตรงทั่วไปพูดง่ายๆอืม
วันดีคืนดีผลประโยชน์ไม่ลงตัว
ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
บอส P เขาก็ยกทีมแยกวงทั้งเครือข่าย
ค่ะแยกวง ใช่เขามีเครือข่ายอยู่ในมือเขานี่
ของเขา
เขาดูแลมาปั้นมากับมือตั้งแต่แรกก่อนจะขึ้นระดับท็อป
ยกออกมาทั้งเครือข่าย
ใช่
แล้วก็มาสร้างบริษัทแล้วก็มาสร้างแบรนด์ใหม่ที่เป็นของตัวเอง
ใช่เป็นธุรกิจ
ครั้งแรก
ตัวใหม่
ยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าบริษัท T
ค่ะ
แต่เขาใช้แบรนด์ว่า B
B
B Boss
B บอส
B Book
อืม
B Butter
บอยก็ได้
B ไหนก็ช่างมันเถอะ B Boy ก็ได้
เออ สัก B หนึ่ง
เอา B หนึ่งสัก B หนึ่งนะฮะ
เอาเป็น B แล้วกัน T B P เอาเป็นตัวนี้แหละอืม
มัน คือสับขาหลอกเขาไว้เขาจะได้ฟ้องไม่ถูกไง
เอาบอยมันเยอะนะ B มันเยอะอืม
จากเครือข่ายย่อยๆในเครือข่ายใหญ่ๆแยกวง
ค่ะ
ตั้งแบรนด์ของตัวเองตั้งบริษัทของตัวเอง ใช้ชื่อแบรนด์ของตัวเองว่า B B ไหนก็ช่างมันเถอะ
อืม
B Battle B B Boy B อะไรก็แล้วแต่ไปไม่รอด
ค่ะ
เมื่อไปไม่รอด กลุ่มของ Boss P ก็ไปตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัทน่าจะตั้งช่วงปลายปี 2561 ก่อนโควิดเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วถูกต้องอืม
ก่อนโควิดเล็กน้อย ก่อนโควิดเล็กน้อย
ค่ะ
บริษัทที่มีชื่อย่อว่า T
ค่ะ
Thailand ทีท็อปหรือทีอะไรก็ช่างมันเถอะ
Top Spender ได้หมด
ได้หมดได้หมดตัวทีก็แล้วกันตัวทีก็แล้วกันนะโอเค
ค่ะ
ปรากฏว่าคราวนี้แจ้งเกิด
ประสบความสำเร็จใช้คำนี้ดีกว่า
จังหวะที่แจ้งเกิดเป็นจังหวะหลังปี
ค่ะ
6162 แจ้งเกิดในจังหวะที่โควิดระบาด
โอ้ย
โควิดระบาด เป็นความพินาศของธุรกิจมากมายไก่กองแต่มันกลับกลายเป็นโอกาส
ใช่หลายกลุ่มเลย ของกลุ่มนี้
ของ ธุรกิจขายของ
ออนไลน์
ออนไลน์ บริษัทที่มีชื่อว่าที
ค่ะ
แต่คราวนี้ไปดูโมเดลธุรกิจของบริษัททีสักนิดไหมครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยทีเดียว น้ำตาไหลถึงขนาดบางราย จะฆ่าตัวตายเลย
ใช่แล้วมีฆ่าตัวตายด้วยนะ
เพราะหมดเนื้อหมดตัว
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องฆ่าตัวตายกระแสหนึ่
แต่มันไม่ยืนยัน
งบอกว่า เกือบจะฆ่าตัวตายอีกกระแสหนึ่งบอกว่ามีคนตายไปแล้ว
ค่ะ มีบางรายฆ่าตัวตายไปแล้วด้วยเพราะว่า
มีคนตายไปแล้ว หมดเนื้อหมดตัว
หมดเนื้อหมดตัวจริงๆแล้วครอบครัวก็ไม่ยอมรับทำให้เกิดปัญหากดดันไปที่เขา
โอ้โห
ใช่ไหมมีปัญหาครอบครัวด้วยตามมา
ปัญหาเศรษฐกิจก็หนัก ปรากฏว่าอยู่ในสังคมก็ไม่ได้เพราะครอบครัวประณาม
ค่ะ ครอบครัวไม่เข้าใจด้วยอันเนี้ยมันไม่มีที่ยืนแล้วอะ
ก็ฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้โมเดลธุรกิจของบริษัทที ภายใต้ก้อนสมองอันปราดเปรื่องของบอส P เขาทำอย่างไร
อ่ะ
เขาทำอย่างนี้เขาเริ่มจากการทำตัวเป็นกูรู ธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
เขาเปิดสอน
expert
วิชาการทำธุรกิจบนออนไลน์
ค่ะ
เช่นขายของออนไลน์
มีเทคนิควิธีการยังไง
เช่น จุดจุดจุด
อื่นๆอีกมากมาย
ออนไลน์
ค่ะ
โอเค ในที่นี้โฟกัสที่ขายของออนไลน์ก็แล้วกัน
เกี่ยวกับโมเดลออนไลน์ทั้งหมดแหละเขาก็จับมาทำเป็นหลักสูตรการสอน
โอเค โอเคแต่เขาจะโฟกัสที่
ขายของออนไลน์เป็นหลัก
ขายของออนไลน์เป็นหลัก
ใช่ค่ะออนไลน์นะไม่ได้ตั้งหน้าร้านไม่ได้มีหน้าร้านนะ
โอเคโอเค คอร์สหรือหลักสูตรสอนวิชาขายของออนไลน์ของบริษัททีเนี่ยเขาคิดค่าเรียนถูกมากเขาคิดแค่20
ถูกนะ
บาท
ถูกมากอ่ะ
30 บาท
โอ้ยถูกเลยอ่ะ
40 บาท
ถูกกว่าค่าข้าวอีกนะกินข้าวจานหนึ่ง50อ่ะ
50 บาท ค่าเรียน วิชาขายของออนไลน์ ที่บริหารจัดการโดยบริษัททีมันถูกกว่าข้าวผัดกะเพราไข่ดาว1 จาน
หนึ่งจานด้วย
เดี๋ยวนี้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว1 จาน60
50 แล้ว 60แล้วเหรออุ้ยร้านแพงนี่กิน50 บาท กินถูกกว่า
ไปกินที่ก้นซอยใช่ไหม <laughs> ผมกินปากซอย
อ๋อเลยแพง
โอเค
อ่ะ
มันถูกกว่ากะเพราไข่ดาว1จานซะอีก
ใช่มันก็ทำให้คนจูงใจไปเรียนไงมันถูก
ปรากฏว่ามีคน คือเขาเริ่มจากบทนักบุญไง
แห่ไปเรียน
เขาเริ่มจากบทพ่อพระอยากจะชี้ช่องรวยอยากจะสร้างโอกาสในชีวิตให้แก่ผู้คน
ใช่เหมือนช่วยให้คนมีอาชีพ
ทำเป็นวิทยาทานคิดค่าคอร์ส
แบบถูกๆถูกๆ
20 กระตัง 20 บาท มาเรียนได้เลยคนก็แห่ไปเรียน ในขณะที่เขาไปเรียนวิชาขายของออนไลน์ บริษัททีเขาจะสร้างบรรยากาศ แล้วก็สะกดจิตคนที่มาเรียน
จูงใจเลยพอฟังปุ๊บโหยเพ้อฝันตามคิดตามเลยว่าฉันต้องรวย
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
คนที่ลงเรียน
ค่ะ
จะถูกเชิญไปเยี่ยมชมบริษัท
โอ้
ทันทีที่เหยื่อ ไปถึงหน้าบริษัททีจะเห็นซุปเปอร์คาร์ จอดเรียงเป็นตับ
อ๋อนี่คือความ success ของเขา
วิชาที่คุณเรียนรู้ไหมคุณทำดีๆคุณจะได้สิ่งเหล่านี้
เออ
โอ้โห
ฝันตามสิ
ขึ้นไปบนตึก เข้าไปในออฟฟิศของบริษัทที
เห็นอะไรคะ
ก็จะเห็นความอลังการงานสร้าง ช้างสะเทือน
ช้างเสด็จ
จะได้เห็นโปสเตอร์โปรโมทสินค้าของบริษัททีมากมายก่ายกองทีเดียวพรีเซนเตอร์ที่โปรโมทสินค้า
สินค้าเขาเยอะเนาะ
ก็คือ ดารา นักร้องศิลปินระดับเซเลบระดับแถวหน้าของประเทศไทยทั้งสิ้น
พูดชื่อทุกคนรู้จัก
ใช่
แบบหลองอ๋อไม่มีใครไม่รู้จักอ่ะเอ่ยชื่อมา
พระเอกคนนี้ถือขวดแชมพูนางเอกคนนี้
เออ
ถือกล่องผงซักฟอก
เออ วิตามินก็มี
นางรองคนนั้น กำลังกระดก เครื่องดื่ม
อืม
เสริมพละกำลัง
เออ
อะไรประมาณนั้นเต็มไปหมดเลย
ค่ะโหเห็นมันก็น่าเชื่อถืออะ
นักสะกดจิตประจำบริษัทที เขาก็จะจูงมือเหยื่อทั้งหลายออกนอกบริษัทแล้วชี้ ให้ขึ้นไปดูคัดเอาท์ขนาดยักษ์ใจกลางกรุงเทพ
อืม ก็เขาติดจริงอะ
โอ้โห
เขาติดจริงเขาซื้อคัทเอาท์ติดจริง
เขาเอารูปดาราระดับเซเลบถือสินค้าของเขา ไปขึ้นบนคัดเอาท์ขนาดยักษ์ใจกลางกรุงเทพแยกกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ชี้ให้ดู สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความอลังการโอ้โห เหยื่อทั้งหลายที่โรงเรียนคอร์สเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันของจริง
มันจับต้องได้เพราะตัวเป็นๆแต่ละคนเซเลบ
ถ้าบรรลุคัมภีร์มารคัมภีร์นี้โอจะได้ซุปเปอร์คาร์ เจ้าของคัมภีร์มารน่าเชื่อถือบริษัทใหญ่โตดูดี
อืม
อลังการงานสร้างระดับหมาเห่าแต่ไม่ใช่หมาแก่เห่านะ
ค่ะ เออ
มองไปบนฟ้าเห็นคัดเอาใจกลางกรุงเทพระดับใหญ่ขนาดใหญ่โอ้โหน่าเชื่อถืออู้
โหน่าเชื่อถือได้ เพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกร้อยเท่าพันเท่า
มันเคลิ้มเลยทันทีที่เรียนจบ
ค่ะ อืม
นักสะกดจิตประจำบริษัททีก็จะบอกกับบรรดาเหยื่อทั้งหลายบรรดาลูกเจี๊ยบทั้งหลาย
เขามีช็อตต่อไป จบไปละคุณไปหาของขายนะอืม
ไอ้ คุณเรียนจบแล้วนี่
คุณไปหาของขาย
อยากลองไหม
เออ
อยากลองวิชาไหม
อืม
อยากรวยไหม
ค่ะ
อยากลองไหม
อืม
ลองแล้วรวย
เอออยากลองอ่ะไหนไหนมีวิชาติดตัวแล้วนี่
รวยจากวิชาที่ผมสอนพวกคุณนั่นแหละ
ขายของออนไลน์
เอาไหมเอาไหม นี่คุณไปดูคุณก็เห็นแล้วนี่ คนที่ผ่านหลักสูตรของบริษัทผมประสบความสำเร็จอย่างไรบริษัทเราน่าเชื่อถือเรามีพลังการตลาดที่ล้นเหลือมหาศาลเรามีดาราระดับเซเลบของประเทศ
เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก
เป็น magnet เป็นแม่เหล็กโปรโมทสินค้า และที่สำคัญนะ ดาราระดับเซเลบจำนวนไม่น้อยมีชื่อเป็นผู้บริหารบริษัทด้วย
มีตำแหน่งมีตำแหน่งมีผู้บริหารโอ้โห
มีตำแหน่งแห่งหน
ยิ่งน่าเชื่อถือใหญ่อ่ะใครจะคิดว่าคนดังดังดาราดังๆมีตำแหน่ง
ยิ่งน่าเชื่อถือ พอเข้าไปในบริษัทปั๊บโอ้โหขึ้นป้ายใหญ่เลยดาราคนนี้เป็นผอ.ฝ่ายนั้นดาราคนนั้นเป็นผอ.ฝ่ายนี้โอ้โห
โอ้ยมีตำแหน่งใหญ่โตอ่ะน่าเชื่อถืออ่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเดี๋ยวบนจอเราก็เคลื่อนภาพกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับเรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่อง
อ่ะ
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกันแต่คราวนี้ ทุกอย่างมันถูก setting หมดใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อเหยื่อถูกสะกดจิตเมื่อเหยื่อเคลิ้มเมื่อเหยื่ออยากจะลอง
อยากจะรวย
นักสะกดจิตประจำบริษัททีเขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณก็เริ่มจาก แพ็กเกจ เล็กๆก่อน
อืม
คุณก็ซื้อของจากบริษัทเราไปขายสิ
ของคุณไม่มีใช่ไหมงั้นคุณเอาของเราไปขายแทนละกันถ้าคุณหาของไม่ได้
เริ่มจากแพ็กเกจเล็กๆก่อน 2,500
อุ้ยไม่ได้ใช้เงินเยอะนี่พี่ทนาย
คุณก็ซื้อ 2,500 ลองดูก่อน
อืม
คนที่เข้าเรียนจำนวนไม่น้อย 2,500 ลองดูว่า
จ่ายไหวจ่ายไหว2,500ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
จ่าย 2,500 ซื้อสินค้ามาแพ็คหนึ่งจากบริษัทมาขายผ่านระบบออนไลน์นะ
แล้ว ค่ะ เฮ้ยขายได้
คนที่ จะขายของออนไลน์ผ่านเครือข่ายนี้ก็ต้องเปิดเพจของตัวเองขึ้นมา
อืม
แต่การตลาดจะมีเพจของ ระดับแม่ข่าย ที่เขาเรียกว่าบอส
อืม
แม่ข่ายก็แล้วกันมันก็จะมี คือทุกคนเนี่ยจะเข้ามาขายของก็ต้องเข้าไปเป็นลูกข่ายในเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่ง
ก็เหมือนขายตรงทั่วไปอ่ะ
มันก็จะประกอบด้วยเครือข่ายย่อยๆ
ใช่ แบบขายตรงอ่ะ
A B C D E F G โอเค
แบบขายตรงทั่วไป
สมมติว่าเข้าไปเป็น ลูกข่ายของเครือข่าย A
อืม
แม่ข่ายของเครือข่าย A เขาก็จะมีเพจกลางของเครือข่ายเขา
อืม
ที่มีพละกำลัง ติดแล้วมีคนติดตามเยอะ
ใช่คนมาซื้อลูกขายก็เยอะลูกค้าก็แยะ
โอเค คุณเพิ่งเริ่มใช่ไหม เพิ่งเปิดเพจใช่ไหม ซื้อ 2,500 ใช่ไหมจะขายของใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวแม่ข่ายช่วย
มาเพราะแม่ขายมีเครือข่ายเยอะ
แม่ข่าย ก็จะเอา
ของคุณน่ะ
เพจของแม่ข่ายซึ่งมันติดอยู่แล้วน่าเชื่อถือมีพละกำลังเยอะมีดาราเวียนกันเข้ามาเป็นนางกวักอยู่ในเพจเยอะแยะกันไปหมดเลยนะ
อืม
ก็ระดม
เดี๋ยวช่วยโปรโมทขายให้
ช่วยโปรโมทได้ลูกค้าส่งต่อมาที่เพจ
เดี๋ยวเพจจัดการให้แป๊บเดียวขายหมด
ของเหยื่อ
อืม
ได้ลูกค้าเป้าหมายมาก็ส่งต่อ ให้กับ
แม่ขาย
ก็ส่งชื่อให้กับเพจของเหยื่อสิเพจแม่ขาย
เพจของเหยื่อใช่แม่ขายไง
ก็ส่งชื่อ
อืม
ของลูกค้ามาให้เพจของบรรดาเหยื่อทั้งหลายไปปิดกันขายเลย
แม่ขาย อืม อืม
เรียบร้อยเขย่ามาได้ที่แล้ว
เออ
แต่ไอชื่อที่ส่งมาเนี่ย ต้องจ่ายนะชื่อละพัน ชื่อละ500ชื่อละ700ชื่อละพัน
อืม
สมมุติว่าชื่อละพันส่งมา500ชื่อก็500,000 ดังนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้ที่เขายอมกันก็เพราะว่าพอส่งชื่อมาแล้วมันขายได้อะ
ขายหมดด้วย
เริ่มจากแพ็กเกจเล็กๆซื้อของจากบริษัทที
2,500
2,500 ยอมจ่ายค่า โปรโมท ยอมจ่ายค่าการตลาดให้กับเพจแม่
อืม
ก็คือแม่ขาย
ที่เขาติดตลาดแล้วอ่ะแม่ขายเขาติดตลาดแล้วล่ะอืม
หลงจ้องต้นทุน เอ๊ะ ขายของได้นี่หว่า มีกำไรด้วยมีส่วนต่าง
โอ้อยากได้แพ็คใหญ่ขึ้นละ
นักสะกดจิตก็บอกว่าเอ้า ถ้าคุณมั่นใจยังคุณมั่นใจคุณขยับ จากแพ็ค 2,500 ก็ 5,000 จาก 5,000 เป็น 7,500 7,500 เป็น 10,000 10,000 เป็น
20,000
50,000 50,000 เป็น 200,000 ขยับกันไปเรื่อย
ใช่ค่ะหลักพันเป็นหลักหมื่นหลักแสน
แต่จำไว้นะ ว่า เหยื่อ จ่ายค่าซื้อสินค้า แบ่งเป็นแพ็ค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 มันมีหลายแพ็คหลายแพ็กเกจขณะเดียวกันต้องจ่ายเงินอีกก้อนก็คือค่าเขาเรียกว่าค่ายิง ad
อ่า
ให้กับแม่ข่ายในการโปรโมทการตลาดเป็น2 ก้อนนะ
ใช่เพราะแม่ขายเขามีเครือข่ายเยอะไงอืม
แต่คราวนี้มันย่ามใจสิ 2,500 ก็ขายได้ 5,000 ก็ขายหมด
หมื่นก็ยังได้อ่ะ
10,000ก็ยังได้ก็ขยับกันไปเรื่อย ทีนี้มันเกิดประเด็นข่าวเป็นสองกระแสกระแสหนึ่งก็บอกว่า ไอ้เจ้าบริษัททีมีพลังการตลาดจริงๆจึงสามารถทำให้ เพจลูกข่ายขายของได้
อืมเพราะอะไรไปก็ขายได้หมด
แต่ ข่าวอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่า มีการสร้างอวตาร
อืม
สร้างลูกค้าหลอกๆสร้างลูกค้าหลอกๆเข้ามาซื้อของจากบรรดาเหยื่อ
มาปลอมซื้ออ่ะ อืม เหมาซื้อหมด
ซื้อหมดเลย
ซื้อหมดเลยหลักพันก็ซื้อ5,000ก็ซื้อหมื่นต้นๆก็ซื้อ
พอสะกดจิตจนได้ที่ เหยื่อเคลิ้ม ถึงจุดหนึ่งนะเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
250,000 สิซื้อของ 250,000 ไปขายสิ
อืมจะได้กำไรมากขึ้น
ขายออนไลน์นี่แหละ หนึ่ง margin ผมให้ margin ต่อชิ้นคุณเยอะขึ้นถ้าคุณซื้อแพ็คใหญ่ margin ต่อชิ้นเยอะขึ้นซื้อแพ็ค 250,000 คุณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศมีดาราไปเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกระทบไหล่ดาราโอเคไหม ขณะเดียวกันคุณจะมีส่วนแบ่ง กำไรส่วนแบ่งรายได้จากยอดใหญ่ของบริษัททียกตัวอย่างเช่นถ้าบริษัททีมียอดขายปีละ
ส่วนแบ่งจากการขาย อืม
1,000 ล้านผมจะให้คุณ 3,000 บาทผมจะให้คุณ
อืม
6,000 บาท
ก็เพิ่มตามยอดที่ขายได้อ่ะอืม
แต่ ไอ้ลักษณะ แต่ไอ้ลักษณะการแบ่งกำไรให้จากยอดใหญ่ของบริษัทเนี่ยเขาใช้ระบบของบริษัทประกันชีวิต
ค่ะ อืม
ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยปีแรก จะได้ค่าหัวหัวละ10,000 กว่าบาท
ได้เยอะ
ปีที่2
ลดลงตามส่วนแต่คุณกินยาวไง
ลดลง ปีที่ 3 นิดเดียว
อืม อืม
แต่ตั้งแต่ปีที่4 5 6เนี่ยไม่ได้ละหรือได้แบบไม่คุ้มละ
อืม อืม
มัน
แต่คุณได้ตอนแรกไปแล้วไง
จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมปีที่3ปีที่4ตัวแทนประกันจะทิ้ง ลูกค้าประกัน
อืมเพราะไม่ได้ตังค์แล้วไง
เพราะ
ไม่ได้ตังค์เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้น
หรือมันได้น้อยแล้วไง
มันน้อยมาก
ไม่คุ้มละ
อืม
ที่เขาแบ่งจากยอดใหญ่ 3,000 6,000 ต่อปีโอเคเขาก็ใช้ระบบเนี่ยปีแรกได้เยอะ ปีที่2ลดลงปี3ลดลงเพื่อบีบให้คุณนั่นก็ว่ากันไป
ต้องหาลูกค้าใหม่ๆเรื่อยๆเพราะคุณจะได้ตังค์เยอะเอาง่ายๆ
ทีนี้คนที่เข้าไปเป็นเหยื่อเนี่ย นอกจากการขายของคุณก็ไปชวนคนมาร่วมเป็นลูกข่ายด้วยคุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์
เพิ่มอีก
จากลูกข่ายใหม่ๆที่คุณชักพากันเข้ามานะแต่อย่างที่บอกไง ความน่าจะเป็นก็คือทุกอย่างมัน setting ไอ้ที่บอกว่าซื้อของจากบริษัททีมาขายแล้วขายได้หมดมีกำไร มันถูกจัดฉากขึ้นมา
ใช่มัน setting มาได้ไม่ได้ซื้อขายจริง
แต่ไอ้เกม setting อย่างเงี้ยมันจนกระดาน
อืม
มันถึงจุดหนึ่ง ไอ้บริษัททีก็คิดว่ามันไม่คุ้มที่จะเอาหน้าม้าเนี่ยมาซื้อของจากลูกขาย
มันก็หยุดก็ไม่ซื้อไง
มันก็หยุด
ลูกค้าซื้อของไปทำไงก็กองดิ
ก็อาจจะต้องบีบ อาจจะต้องสร้างภาวะวิสัยบีบให้ เหยื่อเหล่านั้นไปหาเหยื่อหลายๆใหม่เข้ามาเติม
ใช่วนไง เพราะเหยื่อรายใหม่จะทำให้ได้เงินและมูลค่าเพิ่มที่เยอะ นี่แหละมันเป็นเหตุจูงใจ
ก็ปรากฏว่า ก็ทีนี้ในโซเชียลมีเดียก็เอาเรื่องเหล่านี้มาแฉ เอาเรื่องเหล่านี้มาแฉเสร็จ
คือเหยื่อเขามาเล่านะ
แล้วมีเหยื่อบางรายไปร้องสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้ช่วยมาตรวจสอบบริษัททีหน่อย
อ่า อืม
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเงียบ
เงียบฉี่เลย
ร้องแล้วเงียบ
ในเวลาต่อมาผู้ร้องจึงไปพบว่า ในงานประจำปีขององค์กรสคบมีการมอบรางวัลบริษัทขายของดีเด่น
เหมือนเป็นการการันตีอ่ะ
ปรากฏว่าบริษัททีก็ได้รับมอบโล่ยอดเยี่ยมในบางประเภทธุรกิจด้วย
มันเหมือนการันตีนะพี่ดนัย
ไอ้เหยื่อที่เคยไปร้องสคบก็ถอยกรูดเลย
เพราะว่าร้องไปก็เท่านั้นแหละ อืม
มีเหยื่อ หลายรายทีเดียวเริ่มทยอยเปิดหน้ากันออกมาบรรยายสรรพคุณของบริษัท ที
ที่
และบอส
พี่
พี
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นกบไมโคร
อืม
ยังจำวงไมโครได้ไหมครับ
ทันทันทัน
วงดนตรีที่ชื่อไมโคร
ค่ะ มีหนุ่ยกับกบ
ล็อกมือซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล็อกมือซ้ายล็อกมือซ้าย
มีพี่หนุ่ยแล้วก็มีพี่กบไมโคร
ล็อกมือซ้ายล็อกมือซ้ายตำนานล็อกมือซ้ายต้องวงไมโครจะมีหน่วยนักร้องนำและจะมือกีตาร์ก็คือก
อืม ค่ะ ไมโครหนุ่ย แล้วก็มีกบไมโคร ใช่ค่ะแล้วก็ร้องเพลงด้วย
บเขาบอกว่า ชีวิตวันนี้เขาอยากจะมีอาชีพที่2ที่3เขาก็เคลิ้มเขาก็ไปเรียนแล้วเขาก็ไปลงทุน
แล้วก็เสียไปเยอะ
แล้วก็เสียไปเยอะ
ค่ะ
พอถึงจุดนี้ กบก็
ไม่ทนละเขาออกมาโพสต์โซเชียลเปิดเลยว่าเขาเจอโดนอะไรบ้างเขาอยากให้เปิดโปงพูดตรงๆเขาไม่อยากให้มีเหยื่อโดนแบบเขาอีก
อยาก ไม่ทน ไปอ่านข้อความที่
พี่กบโพสต์
กบไมโครหรือไกรภพจันดีระเบิดเถิดเทิงสักนิดนึง
ค่ะ
โพสต์ดังนี้ครับ
โพสต์ดังต่อไปนี้นะคะ
ครับ
ดูเหมือน
ดูเหมือนจะมีคนบาดเจ็บรวมกันในนี้ไม่น้อยโอเคหมายความว่ากบไมโครเขาได้เห็นในโซเชียลเริ่มแฉเริ่มสาวไส้เริ่มลากไส้เริ่มประจาน
ตามนี้ ค่ะ เขาเห็นเยอะละคนที่โดนเหมือนเขา
เริ่มเห็นรอยเลือดและหยาดน้ำตา ในโซเชียลเยอะและเพราะว่าเริ่มเปิดเริ่มระบายกันออกมา
ค่ะเขาเลยบอก
กบไมโครก็เอามั่ง
ค่ะ
ดูเหมือนจะมีคนบาดเจ็บรวมกันในนี้ไม่น้อย
เกาะกลุ่มแอดเพื่อนเอาไว้นะครับเผื่อกระจัดกระจายแล้วจะรวมตัวกันยาก ผมอยากบอกว่าผมโง่เองไม่ทันเกมเองไม่เคยค้าขายเลยไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจกว่าจะต่อภาพจบก็ทำไปปีครึ่ง ผมเข้าไปช่วงพีเรียดสุดท้ายก่อนหมดโควิดในช่วงที่หางานที่2ทำตอนโควิดอ่ะศิลปินนักแสดงตกงานต้องบอกเลย
ใช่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 
ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็อยากมีอาชีพอื่นเขารู้ว่าไม่มั่นคงละ
ใช่ ใช่ใช่ ก็บอกแล้วไงว่าไอ้ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงพินาศของหลายๆธุรกิจแต่เป็นช่วงโอกาสของบริษัทที
ค่ะ
ขายของออนไลน์โอเค
กบเล่าต่อผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือรับจ้างใดๆทั้งสิ้นผมกับภรรยาเปิดบิลไป7 dealer คูณ 200,000 กว่าครับ กับลงขันยิง ad ด้วยประมาณล้านหนึ่งสุดท้ายเลิกทำเพราะได้คุยกับสวหลายๆคนที่เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลง
สวก็คือสูงวัย
เอา ผู้สูงวัยทั้งหลายผู้สูงอายุที่มีเงินเกษียณเยอะๆเอาง่ายๆผู้สูงวัยที่เกษียณแล้วมีเงินก้อนเยอะๆอ่ะสวหลายคนที่เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงเอาบ้านรถที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินมาลงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวมีมากมายที่เครียดจนสโตรกสามีขอเลิกลูกไม่คุยด้วยครอบครัวแตกแยกผมทำใจไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วก็วงเล็บคนพวกนี้รอส่งเสียงให้สังคมได้ยินอยู่นะครับหมายถึงผู้เดือดร้อนมีอีกเยอะครับ
โอเคโอเคโอเคข้อความต่อไปนะครับถึงตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครเอาผิดเขาได้หรอกผมเองก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เพราะเขาสร้างเงื่อนไขไว้รัดกุมมากเลยได้แต่บอกว่าเขาไม่ผิดหรอกผมมันโง่เอง
หากวันนั้นรู้ว่าเปิดบิล 250,000 แล้วพูดมาตรงๆว่าเตรียมค่าลงขังยิง ad อีก 500,000 คงไม่มีใครเปิดแน่แต่การบิวให้เป็นแบบนี้มันเกิดหลังการเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อเขาเช็ค DNA เราจนมั่นใจเขาถึงจะคายตะขาบ
ขายแต่ขาด
กว่าจะเข้าใจก็มีคนตามไปหมดตัวไม่รู้กี่พันคนเอาแค่คูณด้วย 200,000 ก็พอนะ 200,000 หมายถึง1บิลคูณด้วย 200,000 1บิลน่ะเปิดกี่บิลก็คูณ 200,000 กว่าไปอ่ะ
สมมติว่า1,000 คน
ค่ะ
แล้วคูณด้วยคนละ 200,000 เป็นเงินเท่าไหร่
นั่นแค่ 1 บิลนะ
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่ก็คูณไปแล้ว
เป็นเงินเท่าไหร่อย่าแปลกใจทำไมจึงมีเงิน ใช้ในการสร้างภาพอย่างอลังการงานสร้างภาพหมาเห่าได้ทั้งประเทศ
ใช่ค่ะพี่กบนี่เขา7ดิวนะก็คูณ 200,000 ไปลงไป 1.4 ล้านอ่ะ ใช่ไหมอ่ะฟังต่อนะ
ต่อต่อต่อ
ถ้าพวกเราออกมาพูดได้ไม่ได้พูดว่าเขาผิดอย่างไรแค่พูดว่าเราบาดเจ็บแค่ไหนแค่นี้ก็น่าจะช่วยให้คนอีกมากมีโอกาสพูดและคนอีกมหาศาลที่ไม่ต้องล้มละลายและช่วยสังคมไทยเข้าใจมากขึ้นว่าธุรกิจที่ไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยแต่กลับมีคนสูญเสียมากมายนั้นอันตรายมากกว่าธุรกิจ18มงกุฎ และที่ไม่มีสื่อหรือหน่วยงานใดโฟกัสเรื่องนี้เพราะคนผิดที่แท้จริงนั้นคือเจ้าทุกข์ที่ไม่ทันเกมที่เรียกว่าขายออนไลน์เอง
แล้วก็ปิดท้ายว่า ผมรู้ว่า
คนของพวกบอสเห็นคอมเมนต์ของผมฝากไปบอกว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเอามาทดแทนกันไม่ได้อะไรที่ทำแล้วดีก็ขอให้รุ่งเรืองอะไรที่เลวร้ายที่รู้อยู่แก่ใจขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เจ็บปวดนะ
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพกว่าจะกฎแห่งกรรมมันจะทำงานเนี่ยโอ้โห
หมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวนี่พี่กบโดนไปปีครึ่งซื้อไป7ดิวคูณ 200,000 ยังไม่รวมยิง ad อีกครั้งละ 500,000 บวกบวกบวกเท่าไหร่
ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไงก็เพิ่งมาบอกกันทีหลังว่า
ต้องยิง ad ถึงจะขายได้
เฮ้ย มันต้องยิง ad นะมันต้องใช้เพจแม่เนี่ย
ไปยิงแอด
ทำการตลาดให้นะ มันต้องแสดงพลังนะแต่ว่าการแสดงพลังมันมีต้นทุนนะอย่างที่ผมบอกสมมติไง เพจแม่ส่งมา1ชื่อ
ค่ะ
1,000แต่แรกๆไม่รู้สึกหรอกเพราะว่ามันมีอวตารเข้ามาช่วยซื้อหมด
มันขายได้ ใช่
ถูกไหมโอเค